เออเพิ่นได้เมีย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรภาษาลุงพลนะคะ ลุงพลนะคะ บุกบ้านนะคะ ลุงใหญ่นะคะ
ไปหาเขาแม่
มาผลมาเจ้าจ้อเดี๋ยวนี้มาอยู่นี่ได้หน้าทาง
อยู่นี่ยังวะ
มาถึงแล้วนะคะ มาถึงแล้ว
อีนางมาเบิ่งเขียงมาเบิ่งเขียงเดี๋ยววนลูกวน
ป้าคือใส่แว่นตาดำแท้ อะไรแนมเห็น ฮะ
ไปนั่ง
คือละแนมเห็นแว่นตาดำน่ะ
ไปนั่ง
ฮะ
ทักทายนะคะ ลุงใหญ่นะคะ
มันก็บ่เห็นหุงแล้วใส่แว่นตาดำเนาะ ถอดออกดูป่ะนี่ แจ้งบ่ถอดออกบ่ โอ้แจ้งตัวนั้นน่ะ
เอาเมาบ่น้อยกินจังได๋จังว่ามันเมา
โอ้แว่นตาเบิ่งนะเบิ่งใส่เบิ่งดู เอาเปลี่ยนใส่เบิ่งดู เอาใส่เบิ่งดูเห็นบ่
โอ้
ใส่เบิ่งดูใส่เบิ่งซะก่อน
อ๋อเบิ่งเราสั่นพุ่นน่ะเราดีใจหลานเรามาหา
โอ้ยมันอันเดียวกัน
โอ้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 
พูดอ่ะ
โอ้โห รอขึ้นมาทันทีเลย โอ้โธ่ บ่แม่นธรรมดาตัวนี้แม่ลุงใหญ่
ชัดกว่าตัวนี้บ่
นั่น
แม่นอยู่บ่ มันบ่แม่นสู่ตัวนี้บ่ได้มาตัวนี้มันเป็นแว่นสายตาละมั้ง
บัดนี้ ได้แว่นตาแล้วบัดนี้
สบายซั่น
โอ้ยมันสบาย ไปบ่รอด ไปนอนอยู่ปะหน้าสี่ขึ้น
โอ้
เขาเคยมานั่งอยู่หม่องห่อนแท้หรืออยากมานั่งหม่องนี้บ่
ไปบ่ได้
ฮะ
อีไปไปไปไทยเดียวนี่
เอาน้ำมาให้เรากินอีกด้วยนั่นลุงพล น้ำเราเมื่อกี้เราก็อยากกินน้ำอยู่อ่ะ
แม่ตามมันแม่นี่บ่
แม่นไผแล้ว
เอาแต่
ไผแม่นไผ
ครับมีแห้ง
ป้าใหญ่นะคะ
คือต่ำแท้เฮียนนั่น
ขึ้นอยู่น้ำโทรทัศน์โลว่า
คือต่ำแท้
อันนั้น
มันบ่มีอันเฮ็ด บ่มีหมาเฮ็ดบ่ได้บ่มีหมาเฮ็ด
โอ้ ซ้ำนี่ก็ซึกยอดแล้ว เออ
ลุงซ้ำก็ลุงซ้ำมาแล้วอยู่นั่นก็ลุงซ้ำละเฮ็ด
ลุงซ้ำมาเฮ็ดนี่นะฝีมือลุงซ้ำมานี่ ลุงสอนให้เบิดแล้ววิชาสั่งมันจังเฮ็ด
โอ้ยเย็น
โอ้เย็นแล้ว เย็นแล้วป้า
พ่อเราบ่จื้อปานใดเด้อ
เอ้า
ทน
อัดเป็น
จำหลานได้แล้วบัดนี้ เออ
อยู่บ้านจำปาดงไก่บันเยี่ยม
แมน พ้น
อยู่วังปูนั่นล่ะวังปูปริจิตร
บักพ้นเราอ่ะ เราจำหลานเราได้แล้ว
ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
อายุหลาย ให้ลูกให้เต้าให้ลูกให้หลานดูแลถึงตัว
ไปบ่ได้
นี่เออ
นี่ของเขาอัน
โอ้เงินหลังใหญ่ๆนี่อยู่สองคนหนึ่งบ่นี่นะ
อยู่ไปทางหน่อยเด้
คนไหนเมื่อกี้นั่งน้อยเมื่อกี้บ่
แมนลูกชาวลาเรา
ผู้เพิ่นทักข่อยเมื่อกี้เนี่ยบ่
แมนลูกชาวลาเพิ่นนั่นล่ะ
มสองคนนึง
นี่นะคะ ข้าว ป้าออนนะคะ แล้วก็ ญาติพี่น้องนะคะ ได้เอามาให้ลุงใหญ่นะคะนี่ค่ะข้าว ของป้าออน2 กระสอบนะคะ ป้าอรสองกระสอบนี่นะคะ กระสอบข้าวเหนียวนะคะ สีเรียบร้อยแล้ว อันนี้ข้าวเจ้านะคะ ยังไม่ได้สีนะคะ
ออกแบบที่มันนั่งคือ
ส่วนลุงพลป้าแต๋นก็มีของฝากนะคะ เดี๋ยวป้าอรพามาดูนะคะ นี่นะคะ ของฝากจากลุงพลนะคะ เอามาให้ลุงใหญ่นะคะ ก็มีจำพวกนี้นะคะพ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไข่นะคะ สามแผง ผลไม้รากไม้ด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้อง
ของตัวเองแล้วมันก็ธรรมดาแหละ บอกงั้นเขาก็
ก็มีปิ้งไก่ด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้อง ปิ้งไก่พังโคน จักไม้ปะ ทั้งหมดจักไม้ ป้าแตนลุงพลมาซื้อมาฝาก สี่ไม้เนาะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน ของฝากนะคะ จากลูกหลาน
มันอยู่ บ่ใช่ว่าม่วง บ่ใช่เครื่องเนี่ย ให้ตลอด
อย่าฮ้องได้บาดนี้ เซาฮ้องเด้อ
<laughs>
เซาฮ้อง ห้ามฮ้อง
พุ้นน่ะ
ข้อยสิบอกป้าเอาไปแส่ตี
ย่าพาเพิ่นเว้านำอ้ายเพิ่นบ่แม่นหยังดอก อ้ายเพิ่นอยากหูหนักเด้อพ่อแม่พี่น้อง เออ หูลาวหนัก เออย่าพาก็เลยเว้าแฮง ย้านอ้ายบ่ได้ยิน
ได้ยินอยู่บ่ ให้นอนอยู่ซื่อๆ
เพิ่นน่ะ
อย่าฮ้อง
อีนางน้อยมันจะฟังหมอลำซิ่งบ่ น้ำซิ่ง เออ นอนก็บ่หลับ จนแจ้งคอหลอ
เปลี่ยนใจใหม่ อย่าฮ้อง ให้นอนพักผ่อนอยู่ซื่อ
ลุกขึ้นมาสูบยานาง
โอ้ย ยังสูบยาได้อยู่ บ่ไปง่ายดอก
สูบยาแหละ
แม่นบ่
มา
สูบยาได้อยู่ บ่ไปง่ายดอก
มา
ไฟไหม้มุ้งก็เทื่อนึงแล้ว ได้กราบไป
ไปมา
ไฟก็ยา สูบอยู่ในมุ้ง
ประมาณนี้ค่ะทุกคน
ที่เนี่ย
ย่าพากำลังสัมภาษณ์นะคะ
ฮอดนี่ ที่ฮอดจะไป ไปพุ่น
อย่าฮ้องอย่าโห่ เพิ่นว่าไปก็ไปแบบ เออ
สัมภาษณ์ใหญ่เลยบัด
จังว่าหั่นแหละ
เหล้าข้าวหอมบ่เคยกินจักเทื่อ ซื้อมาปันมันกิน
เจ้านี่เขาอ่ะ
เออ
นี่เขา
ยังพอได้กินข้าวอะไรจะว่าบ่เมื่อนี่ เขาก็ไปกินอยู่ เออ
อากระโทรมาสวย
เออ
มันเลยบ่ฮู้จัก
ลูกหลานนั่นได้กินอยู่
พอกินข้าวแล้วบ่
นี่ก็เป็นข้าวต้มนะคะ ที่ป้าอรห่อกับย่าพา ป้าอรก็เอามาฝากนะคะ ฝากลุงใหญ่ป้าใหญ่นะคะ ก็ได้มาอุ่นกินกันนะคะ เพราะว่าห่อเสร็จก็ใส่ตู้เย็นไว้เรียบร้อยนะคะ ก็เอามาให้เยอะนะคะพ่อแม่พี่น้อง ประมาณ 30 กีบนะคะ
ไปบอกมันว่าทางใด
เนี่ย คุณป้าใหญ่กำลังกินอยู่นะคะ
ไปบ่ได้ มันโบกมือเลย
หมดไปสองกีบแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวมันก็ซื้อ